เป็นอะไรสอนคนอื่นถามหน่อยว่าสอบได้เท่าไหร่ มึงน่ะเป็นอะไร ไม่ใช่มาถามกูว่ากูเป็นอะไร มึงน่ะเป็นอะไร เป็นอะไรมากหรือเปล่าจ๊ะ ขาดความอบอุ่น อยากสอนแต่ไม่มีใครฟัง ก็เลยมานั่งค่อนแขวะกู ได้เกรดเฉลี่ยถึงสอน เท่าไหร่ถึงสอนชาวบ้าน ทำไม เกรดเฉลี่ยสูงอย่างมึงแต่ไม่มีคนฟัง จะมีเกรดเฉลี่ยสูงไปทำหาอะไร ถ้าในเมื่อมึงเกรดเฉลี่ยสูงแล้วไม่มีใครอยากจะฟังมึง มีประโยชน์เหรอ ไม่มี กูจะเกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ แต่กูสอนให้คนเข้าใจธรรมะได้ ก็ใช้ได้ ทำไมต้องเกรดดี ไม่เกี่ยวเกรดดีเกรดไม่ดีเลย ไม่ได้เกี่ยวหาเลยจ้า การสอนธรรมะไม่จำเป็นต้องมีเกรดเฉลี่ยสูง เขาวัดกันที่การปฏิบัติ ใครปฏิบัติได้ คนนั้นสอนได้จ้า ต่อให้มึงเรียนจบสูงปริญญาเอกด็อกเตอร์ แต่มึงไม่ปฏิบัติสอนธรรมะไปก็ไม่เข้าถึงจ้า เลิกโง่ แหม อวดฉลาดว่าตัวเองเรียนเก่ง แต่เอาตัวไม่รอด กลับไปดูเงินในกระเป๋ามึงก่อนมีเหลืออยู่เท่าไหร่ เรียนเก่งมากนักแต่เอาตัวไม่รอด หาแดกไม่ได้จะมีประโยชน์หาอะไร